นี้นะคะจะไปที่ไหนนะเราไปที่วงเราจะไปไหนกันนะป่าเต็งใช่ไหม
ป่าเด็งป่าเด็ง
ป่าเด็งป่าเด็งฉันว่าทุกคนไม่รู้จักที่นี่แน่นอนป่าเด็งแบบเข้ามาลึกมากไปทางป่าละอูแล้วนี่คือฉันเหมือนมาทดสอบรถค่ะตอนนี้วันนี้มาด้วย CRV นะคะตัวรุ่นใหม่
มา
นี่
test drive test drive เรา test drive
มา test drive ด้วยนี่ขับรถแบบว่าสุดยอดมากเลยค่ะตอนนี้ค่ะเหมือนอยู่บนสวนสนุก
นั่นร้านโทรศัพท์นะ
ของเขาดีนี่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 คือเข้าเขตของป่าเด็ง
ป่าเด็งแล้ว ใช่ใช่เนี่ยเข้าเขตป่าเด็ง
คือแบบ เป็นวิวเขาเลยอ่ะคือเธอสวยมาก
มันอยู่
ถึงไร่คุณเลแล้วนะคะนี่คือด้านด้นมากินข้าวกันไกลมากค่ะเขาบอกเลยทางข้างหน้านี่คือสุดยอดมากแนะนำไปดิ
ตรงนี้แหละสวย ร้าน
อาหารฝรั่งใช่ไหม
ใช่แล้วอาหารไทยก็รสจัด
breakfast
อ๋อ
อร่อยอร่อยบอกเลยว่าอร่อย
แล้วคือพี่ตั้มจะมากินอะไรพี่ตั้มจะมากิน
buffalo buffalo
ผัดกะเพรา <laughs> คือที่นี่เนี่ยเด็ดเรื่องอาหารฝรั่งนะคะก็คือใครชอบเนี่ยให้มาลองดูนะจ๊ะ
ไม่ไม่เพราะพื้นเพอ่ะเจ้าของร้านเขาเป็นคนนนทบุรีเปิดร้านอาหารที่นนทบุรี
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มาซื้อที่ที่นี่แล้วก็เปิดร้านอาหารด้วย
อ๋อ อ๋อ
แต่บอกเลยว่ารสชาติแจ่ม
เดี๋ยวไปดูกัน10 ปากว่าไม่เท่าลองชิมนะจ๊ะ
ร้านปิด
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิโธ่อุตส่าห์ดันด้นมา
นี่เท่าที่มา เออ
นี่ทางเข้า
อนุว่าเธอก็ดูที่มันสีวิไลสิโอ้โห
เธอก็ตลอดเลยนี่คือ shot feel ตลอดเลยเนี่ยนี่คือ shot feel ตลอด
เออ ใช่
ก็มาถึงร้านที่เราจะมากินกันแล้วนะคะนี่คือแบบขับมาไกลมากอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าร้านเขาอร่อยไหมไปมาไกลมันต้องอร่อยแหละนี่โอ้วันนี้มาพร้อมกับสายฝนร้านแบบอยู่ในหุบเขามากนี่ คือแบบวิวดีมากนี่คือแบบโห นี่คือแม่น้ำปานจริงปะเนี่ยนี่หลอกฉันหรือเปล่า
จริง เห็นไหมหาว่าเราหลอก
จริงเหรอคะ เอาเหรอโอ้โห
ใช่เนี่ยต้นแม่น้ำอุ๊ยขอโทษนะครับแบบ
นี่เป็นแม่น้ำปานนะโน้ทุกคนดูดิโหคุ้มค่าแก่การมามากเธอดูแม่น้ำปาน
เอาตื่นเต้นนิดนึง ใช่ใช่คุ้มไหมคุ้มไหม
คือแบบวิวดีมากเลยอ่ะ
นี่ต้นแม่น้ำปานนะพี่เอ
เอาเหรอนี่คือน้ำแบบโห
นะสวยอ่ะ
ดีเลยอ่ะ
อันเนี้ยคือร้านโปรดเลย
เธอมาได้ยังไงเธอมาได้ยังไงรู้จักได้ไง
ชอบ โอ้โหรู้จักต้องมามู
คือความบังเอิญจนได้มาเจอกันอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่คือมันเราต้องมีดวงแก่กัน
สุดยอดเลยอ่ะ
ดีไหมเนาะ
ดีดีดีบรรยากาศดีด้วย
อากาศก็ดีแต่บอกเลยนะอาหารนี่คุ้มค่ากับการมามากเลยพี่เอ
อากาศดีด้วยนะเนี่ย นี่คนนี้ recommend มากเลยว่าอาหารเด็ด
ใช่
นะ
จริง อาหารแบบว่า รสแบบ อืมคุ้มอ่ะ
อ่ะนี่เราเชื่อเธอเราเชื่อเธอเราเชื่อเธอเดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลองคะสั่งอะไรคะเอาเร็วเข้าเธอสั่งเซ หาดิคนเขียนอ่ะ
อะไรอีก
ข้าวนี่มีเมนูแนะนำเอาเมนูแนะนำอ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่คือเป็นธรรมชาติมากเลยอ่ะนี่คือวิวดีมากนี่
ครูบาก็ครูเบื่ออนุวัตอย่างนี้
คือสวยมากเลยอ่ะดูดิ
สวยไหมพี่เอ
สวยเนาะสวยเนาะ
จริงจริงจริงโคตรเลย้อ่ะโคตรฟินเว้ย
โอ โคตรสวยเลยอ่ะระหว่างรออาหารพี่ฉันก็ดันด้นจ้านู้นจะไปถ่ายตรงนู้น นี่ดูคนพยายามนี่คือต้นกำเนิดแห่งแม่น้ำปราณบุรีคือใสมาก โอ้ยนี่คือแบบ ธารน้ำใสมากเลยจ้ะนี่ คือวิวข้างหลังฉันดีมากจ้า นี่คือฝนตก ที่นี่คือป่าเด็งตอนนี้ฝนตกไง พอฝนตกแล้วก็จะมีหมอก เธอดูสิ โอ้ my god สวยมาก นี่นะจ๊ะ นี่ปลาหมึกแดดเดียว
แบบพี่เอ
นี่คือข้าวคลุกไตปลา คือแบบโหอลังการ ไตปลาแห้งใช่ไหมแล้วมันต้องคลุก มันต้องคลุกกันนะเนาะ
อืม เขาคลุกมาแล้วหน่อยหนึ่งมั้งแล้วอันนี้ให้กิน
ก็ต้องคลุกอีก
แล้วเขาก็ให้มาแนมไว้อ่ะ
แกงเหลืองปลากระบอก วันนี้เขาได้ปลากระบอกมา เขาก็เลยแนะนำเรา นี่คือแบบ ข้าวคลุกกะปิคือดีมาก ดูดิ อย่างอร่อย ข้าวคลุกกะปิ
แล้วพี่ฝนคลุกเรียบร้อย
มาตั้งไกล มากินข้าวคลุกกะปิ แล้วคือยังไงผิดหวังไหม
ไม่
ไม่ เพราะว่าอะไร อร่อยใช่ไหมฉันรู้เลย
อร่อย
เธอตั้งใจมากเลยอ่ะ นี่คือคั่วซี่โครง คั่วอะไรวะ ซี่โครง
ใช่
นี่ผัดไทยนะจ๊ะ นี่คื
ผลงาน
อ บูรพาไม่เคยแพ้เลยจ้ะ
ผลงาน
ไม่มีเหลือ <laughs> นี่เราไม่ได้หิวใช่ปะ
ไม่หิวไม่หิวไม่หิว
ไม่หิว อร่อยมากนะคะ อร่อยทุกเมนูเลย
ไม่หิว
คือผีเสื้อเยอะมากอะตรงเนี้ย เอาจริงๆเนี่ยเห็นไหมดูดิ โอ้มุ้งมิ้ง คือแบบสวยที่สวยมาก
อะไรมันมาต่างจังหวัด
อันนี้คือหลงเข้ามาแล้วก็มาเจอคาเฟ่อยู่ข้างในป่าละอูจ้ะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคาเฟ่เป็นไง คือทางเข้าคาเฟ่จ้ะ โอ้โห คาเฟ่ทางเข้าคาเฟ่สวยด้วยนะ บอกเลย นี่ โอ้โห
พี่เอสวยอะ
อลังการงานสร้าง ดูสิ
สวยมาก
นี่มีบุญนะเนี่ยเราอะหลงแล้วก็มาเจออะไรก็ไม่รู้ <laughs> งงที่หาย
แต้มบุญสูงค่ะ
แต่บุญสูงเนาะ นี่คาเฟ่หรือรีสอร์ทวะ
อันนี้ เออไม่รู้อะไรสักอย่างอะ
คือใหญ่โตมโหระทึกมากเลยอะเธอ
โอ้โหพี่เอทำไมมันแต่เขาก็น่าจะเห็นคนนะเราก็เสียงเจียวจ้าวอยู่
เนี่ย นี่คือแบบอะไรวะ
เนาะ
สวยมากเลยอะดูสิ
เออแต่สวยเนาะ
เอาดูสิ เนี่ยสวยมากเลยนะ
โอ้โหถ้าธรรมดานะช่วงชงกาแฟนี่ก็น่าจะ
คือวิวดีมากเลยอะ
แจ่มโอ้โหแต่เฟอร์นิเจอร์
สรุปที่นี่คือรีสอร์ทจ้ะไม่ใช่คาเฟ่เราแค่หลงมาเฉยๆมาเจอน้องแมวน่ารักน่ารักแต่คือเป็นรีสอร์ทที่อยู่ท่ามกลางสวนทุเร
คือทุเรียนของเขาแบบเยอะมากเลยอะดูดิ
ียน